ถ้าเราตบัดสัตย์ถ้าเราเสียคำสัตย์ของเราที่ให้ไว้กับประชาชนอย่ามาเป็นเลยครับนักการเมืองอย่ามาเป็นเลยครับผู้รับใช้ประชาชน
พร้อมจะไปเป็นฝ่ายค้านกับก้าวไกล
ครับ
ยังคงยืนยันคำนั้นไหมเบื้องหลังวิธีคิดคืออะไรครับ
ยังยืนยันครับ
นี่เป็นสสครั้งแรกเป็นพรรคใหม่มีโอกาสจะเข้าไปทำนโยบายของเราได้ทำไมถึงไม่เลือก
ครับ ยังยืนยันครับคุณวราวิทย์เพราะว่าผมยังเชื่อมั่นในคำสัตย์ให้ไว้กับพี่น้องประชาชนตอนหาเสียงนะครับเพราะว่าอุดมการณ์ทางการเมืองเนี่ยเป็นสิ่งที่ผลักดันให้พรรคเป็นธรรมเรามาทำงานการเมืองคือเราบอกว่าเราจะเข้าข้างฝั่งประชาธิปไตยเราจะเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางจริงๆและตอนนี้พอผลออกมาผลการเลือกตั้งออกมาทางนี้พรรคก้าวไกลเนี่ยมีมติมหาชนสนับสนุนสูงสุด สิบสี่ จุดเกือบ สิบสี่จุดห้า ล้านเสียงเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าเราเป็นพรรคที่มีอุดมการณ์ทางด้านประชาธิปไตยเต็มที่เราก็เห็นว่าตรงนี้เป็นกฎกติกาจันจัน อ่าเป็นเป็นเป็นจรรยาบรรณทางด้านการเมืองของฝั่งประชาธิปไตยเรียบร้อยแล้วจริงๆแล้วพรรคก้าวไกลเนี่ยมีความชอบธรรมในการจัดตั้งรัฐบาลมีความชอบธรรมในการที่จะเป็นประธานสภาด้วยซ้ำไปมีนายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำไปแต่ตอนนี้ด้วยกลไกต่างๆมันบิดเบี้ยวซะจนพรรคก้าวไกลจะต้องกลับไปถ้าหากจะต้องถูกผลักไปสู่เป็นฝ่ายค้าน
ครับ
พรรคเป็นธรรมตัวผมเองเนี่ยนะครับยังไงก็ต้องยืนยันในอุดมการณ์นี้ที่ให้คำสัตย์ไว้กับพี่น้องประชาชนว่าจะต้องนำระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมาฝังรากอย่างลึกให้ได้ในประเทศไทยผมก็
เออ
เราก็จะไปเป็นฝ่ายค้าน
เงื่อนไขคุณกัณวีร์คือติดตรงที่ ไม่ยอมให้ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านหรือติดตรงที่พรรคอีกขั้วหนึ่งเขาจะมาร่วมรัฐบาลด้วย
ผมไม่มีเงื่อนไขใดๆนั้นผมจะต่อสู้เรื่องประชาธิปไตยให้ได้ไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลจะเป็นฝั่งจะเป็นฝ่ายรัฐบาลจะเป็นผู้นำหรือว่าแปดพรรคร่วมนี้จะเป็นพรรคที่จะตั้งรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลหรือเพื่อไทยจะขึ้นไปเป็นฉันทามติของแปดพรรคนี้หรือว่าพรรคก้าวไกลจะถูกผลักออกไปเป็นฝ่ายค้านผมก็จะตามก้าวไกลไปเพราะว่าผมยังเชื่อมั่นครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้คำสัตย์ที่ให้ไว้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างที่พี่ตู่ว่า
ครับ
ถ้าเราตบัดสัตย์ถ้าเราเสียคำสัตย์ของเราที่ให้ไว้กับประชาชนอย่ามาเป็นเลยครับนักการเมืองอย่ามาเป็นเลยครับผู้รับใช้ประชาชน
คือคือยัง
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ